เปิดบ้านใหม่แพรรี่ ไพรวัลย์ สึกเพื่อแม่ แต่งหญิงยังนอกใจ ยอมสึกเพื่อแม่ หาเงินดูแลให้ได้อยู่สบาย เปิดบ้านใหม่แพรรี่ ไพรวัลย์ เปลี่ยนตัวเองใหม่ปมร้าวครอบครัวโดนดูถูก แพรรี่ ไพรวัลย์ วรรณบุตร อดีตพระนักเทศน์ชื่อดัง กับเวอร์ชั่นล่าสุดที่ up level มาใส่วิกแต่งหญิง พร้อมนามใหม่ว่าแพรรี่ จัดเต็มเพิ่มความมั่นใจ เรียกว่าสร้างสีสันให้ชาวโซเชียลเป็นอย่างมาก ล่าสุดเปิดใจในรายการ Woody เอฟ เอ็ม หลั่งน้ำตาเล่าถึงอดีตที่ครอบครัว โดนดูถูก จนวันนี้ภูมิใจได้ทำเพื่อพ่อแม่ ลั่นไม่ว่าจะยูนิฟอร์มไหนก็มีคุณค่า ทำเพื่อสังคมได้ ตอนนี้ได้ทำสิ่งใหม่ตามฝันเติมเต็มชีวิต ความสวยแบบจัดเต็ม จนปิดตำนานอารมณ์เจาะ มีแฟนเป็นหนุ่มรุ่นน้อง รักนี้สุดแสนแฮปปี้ ทุกวันนี้ยังมีคนพูดอยู่ พระในวงการท่านก็จะพูดว่าเสียดาย อุตส่าห์จบเปรียญธรรมเก้าแล้ว ขายน้ำพริก สำหรับหนูคิดว่าไม่ควรมองแบบนั้น ความรู้ส่วนความรู้ อาชีพส่วนอาชีพ เป็นอาชีพอะไรก็ตามที่สุจริต รู้สึกว่ามันมีเกียรติ การที่ขายน้ำพริกไม่ได้ทำให้ความรู้จากการเรียนหายไป ก็ยังเอาความรู้ที่มีรับใช้สังคม ในบทบาทอื่น เราไม่ได้ขายน้ำพริกทุกวัน ตอนนี้มีฐานะแค่ฆราวาสคนหนึ่ง ถือศีลห้า เป็นแม่ค้าทำมาหากินคิดแค่นี้ สึกมาแต่ตัวเปล่ามาเริ่มต้นใหม่ นี่ก็คือไตรลักษณ์ที่สอนเราว่าใดๆ มันไม่จีรังเลยทุกอย่าง แล้วถ้าเราคิดแบบนี้ได้จริงๆ ชีวิตมันก็โล่ง พร้อมให้เราได้เริ่มต้นใหม่ ทำใหม่ได้หมด เพราะเราไม่ได้ติดอะไรแล้ว หนูก็อยากมีคู่ชีวิตแบบพี่วูดดี้ เพราะหนูเป็นโสดมาตั้ง สิบแปด ปี ก็จะรู้สึกว่าเราสึกแล้วสามารถมีคู่ครองได้แล้ว สามารถมีเซ็กได้แล้ว เพราะเราเป็นมนุษย์ปุถุชน ตราบใดที่เราไม่ได้ทำอะไร ที่มันผิดศีลข้อสาม เราสามารถมีได้ ตอนนี้เรายังเป็น virgin อยู่ไหม หนูพูดได้หรอคะ ไม่น่าจะ virgin แล้วมั้งคะ ถ้าบอกเวอร์ก็จะมุสาอีก ไม่เวอร์แล้วล่ะค่ะ มันเป็นสัญชาตญาณ อารมณ์ความรู้สึก ความรัก ราคะ มันก็ได้ของมันโดยอัตโนมัติ ก็เหมือนทุกคนเป็นโลกธรรม อาจารย์พุทธทาสท่านพูดดีนะคะ ว่าการที่เรามีความใคร่ความรัก มันไม่ใช่เรื่องผิด เพียงแต่ว่าเรามียังไง ไม่ให้วันหนึ่งมันกลับมาทำร้ายเรา